สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับในคลิปของดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะครับเป็นดาวทางด้านสุภเคราะห์เป็นดาวที่ให้ประโยชน์เลยนะเป็นเหมือนดอกบัวที่มีประโยชน์ทุกส่วนทุกด้านไม่ว่าจะเดินไปที่ใดพบใดก็จะให้ประโยชน์ให้คุณดีในกับ ทุกๆเรื่องทุกราวในทุกๆลัคนาราศีที่ท่านได้ย้ายเรือนเข้าไปสถิตนะครับ แต่ก็จะมีข้อแม้อยู่ในบางกรณีด้วยนะนั่นคือช่วงจังหวะเวลานะที่ดาวพระพฤหัสนั้นนะครับเดินผิดปกติ พอดาวพระพฤหัสนั้นเดินผิดปกติไม่ว่าจะเดินเสิร์ชนะเดินมน เดินพักนะครับหรือว่าเดินพักเนี่ยที่แปลว่าเดินถอยหลังเนี่ย ในช่วงจังหวะ ที่เรากำลังจะกล่าวกันนี้นะครับ ก็คือช่วงของปี 2564 วันที่ 28 กันยายนเรื่อยไปจนถึงวันที่ 8 พฤศจิกายน ระยะเวลาเนี่ยนะครับก็แค่เดือนกว่าๆเองนะช่วงจังหวะนิดหน่อย การเดินพักของดาวพระพฤหัสในครั้งนี้นะครับจะนำอุปสรรคก็ได้จะนำปัญหาบางสิ่งบางอย่างมาให้กับทุกๆลัคนาราศีแล้วแต่ว่าลัคนาราศีนั้นเป็นเรื่องอะไรเป็นอะไรแล้วเดี๋ยวผมจะมากล่าวให้ละเอียดเลยนะในของทุกๆลัคนาราศี แต่ยังมีความโชคดีอยู่ในบางลัคนาราศีว่า ปัญหาที่มันจะเกิดเนี่ยเปรียบเสมือนเกิดทุกข์เกิดภัยก่อนเกิดปัญหาก่อน แล้วหลังจากนั้นจะกลับร้ายกลายมาเป็นดีนะให้กับบางลัคนาแต่บางลัคนาเนี่ยเขาเรียกว่า รับเต็มนะครับรับมาเต็มๆเลยในเรื่องปัญหาในเรื่องคิดในเรื่องเครียดในเรื่องอุปสรรคต่างๆที่มันจะเกิดขึ้น ทีนี้เนี่ยนะครับช่วงระยะเวลามันเป็นช่วงสั้นนะพอช่วงระยะเวลามันเป็นช่วงสั้นเนี่ยเดี๋ยวก็ยิ้มได้ใหม่นะครับฟ้าเปิดใหม่ แล้วปี 2564 เนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีเหตุการณ์ของการที่ดาวใหญ่ๆเนี่ยนะครับเดินถอยหลังเดินพักกลับมาในลักษณะแบบนี้อีกแล้วนะครับยันสิ้นปีเลย มาดูกันนะว่าลัคนาเราเนี่ย ได้รับอิทธิพลได้รับเรื่องอะไรเข้ามา จะได้เตรียมมือรับ แก้ไข หรือว่านิ่งเฉยเอาไว้ในแต่ละเรื่องนั้นๆขออนุญาตยกคำสอนของหลวงพ่อจรัญ ทิตธรรมโม วัดอัมพวัน ดวงไม่ดี แต่สร้างความดีไว้ให้มาก ดวงชีวิตก็ดีเกิดความแจ่มใสดวงชีวิตก็จะเกิดแสงสว่างแห่งปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตได้ พูดถึง ดาวพระพฤหัสของชาวลัคนาราศีมังกร พระพฤหัสนะครับของชาวลัคนาราศีมังกรเนี่ย มาจากในภพวินาศนะ ถึงแม้จะเป็นภพวินาศนะนะซึ่งเป็นภพเสียของเรือนชะตาก็จริงอยู่ แต่พระพฤหัสเนี่ยนะครับ เปรียบเสมือนดอกบัวนะเปรียบเสมือนของมีค่าของดีๆ ไม่ว่าจะเดินทางไปที่ใดไปเรือนใดภพใด ก็จะเอาคุณประโยชน์ที่ดีๆกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตานั้นๆด้วย ทีนี้เนี่ยที่ต้องเกริ่นในลักษณะแบบนี้เพราะว่าดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับ โคจรเข้ามาทับลักชาวมังกรเนี่ย ในช่วงแรกๆนะครับก็ต้องบอกว่าจะมีข้อเสียกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาด้วยแต่เป็นลักษณะเสียแบบว่าไม่มากมายอะไรเท่าไหร่นัก จะทำให้ชาวมังกรนั้นหงุดหงิดใจนะครับหงุดหงิดอารมณ์จากเรื่องอะไรบ้าง นะประการแรกนะครับอาจจะได้รับ ข่าวนะจากต่างประเทศ หมายถึงว่าถ้าเรานะชาวมังกรเนี่ย ทำงานอยู่ในเมืองไทย นะจะทำงานที่ไหนก็แล้วแต่ พอได้รับข่าวสารข่าวเหมือน ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในองค์กรต่างประเทศเนี่ยสมมุติเราเป็นบริษัทลูกอะนะบริษัทแม่เขาก็ส่งข่าวต่างๆนานากลับเข้ามานะครับ ทำให้รู้สึกว่า เราอาจจะได้รับมอบหมายหน้าที่มอบหมายภาระต่างๆที่มันไม่ตรงกับความรู้สึกมันไม่ตรงกับ สิ่งที่เรานั้นถนัดนะที่จะกระทำ เดิมทีพระเสาร์เองเนี่ยนะครับที่รออยู่ในเรือนลัคนาราศีมังกรอยู่แล้วก็ทำให้ ตัวชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับรับภาระหน้าที่การทำงานต่างๆนานาเนี่ยนะครับหนักหน่วงเป็นอย่างมากนะ หนักทั้งถ้าทำมุติเราเป็นผู้บริหารใช่ไหมโอ้คราวนี้มันเป็นช่วงจังหวะแบบไม่ได้บริหารอย่างเดียวไงลงแรงด้วยลุยด้วยเหนื่อยด้วยนะ บริหารไปหอบไปอ่ะเหนื่อยไปนะครับอารมณ์แบบนี้พอดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรเข้ามาทับลัก ก็ยิ่งเพิ่มความอึดอัดความตึงเครียดต่างๆนานานั้นกลับเข้ามาให้กับราศีมังกรอีกนะเขาเรียกว่าเหนื่อยทั้งแรงกายเหนื่อยทั้งแรงใจเหนื่อยทั้งสมองนะครับค่อนข้างอารมณ์แบบนี้นะครับในระยะที่ดาวพระพฤหัสนั้นถอยหลังกลับมา ทำให้ว่า เราต้องคอยคิดคอยบริหารนะยิ่งถ้าใครทำเกี่ยวกับพวกการเงินการตลาดอย่างเงี้ยนะการต่างประเทศเนี่ยต้องคอยคิดว่างบประมาณปีหน้าจะเป็นอย่างไรงบประมาณของสิ่งที่ทำอยู่ขององค์กรนั้นจะทำให้มันโตขึ้นได้อย่างไรนะเล็กๆน้อยๆ แบบนี้นะครับสะสมไปก็เรียกว่ามีเรื่องมาให้คิดเกี่ยวกับงบการเงินต่างๆนานาเกิดขึ้นอันนี้เกี่ยวกับองค์กรนะเกี่ยวกับบริษัทหรือว่าถ้าทำงานอยู่เนี่ยเขาเรียกว่า ทางบริษัทเนี่ยเขา คิดถึงเกี่ยวกับเรื่องการเงินต่างๆมากจนลืมนะจนลืมตัวเราไปก็เรียกว่าคิดหาผลประโยชน์ขององค์กรนะครับเกิดขึ้นนะในบางครั้งเนี่ยผลประโยชน์ขององค์กรต่างๆนานา จึงทำให้เรานะทำงานหนักขึ้นคิดมากขึ้นเหนื่อยมากขึ้นนะมีโอกาสที่จะมีความขัดแย้งต้อง ต่อสู้แข่งขันกันนะครับ แข่งขันกับใครแข่งขันกับทีมเราเองแข่งขันกับเพื่อนที่เป็นเพื่อนเราเองเนี่ยแหละนะเพื่อนที่ทำงานอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละแข่งขันกับต่างแผนกก็ได้นะแผนกที่เคยโคกันทำงานด้วยกันต่างแผนกก็ต่างเอาตัวรอดต่างเอา ตัวเองเป็นหลักนะครับก็เลยทำให้ต้องมีการแข่งขันกันมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่มันจะมีการแข่งขันกันมากยิ่งขึ้นในช่วงจังหวะนั้นนะ มันเป็นช่วงจังหวะสั้นๆ แค่ประมาณ40วันเดือนกว่าๆแล้วก็เตรียมรับมือไว้การเตรียมรับมือคือทำอย่างไรล่ะเราก็หาหนทางนะครับเกี่ยวกับหน้าที่การงานของเราแหละเราวางแผนของเราเอาไว้ นะ เตรียมผลงานที่เราจะต้องคิด present นำเสนอสต็อกเอาไว้ก่อนพอถึงเวลาเดี๋ยวเราก็ไปลุยนะไปต่อสู้ไปฝ่าฟันอีกระลอกหนึ่งถามว่าสู้ได้ไหม เป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่สู้ได้นะเรียกว่าสู้กับ กลุ่มเพื่อนกลุ่มต่างแผนกกลุ่มทีมต่างๆที่โคจรเข้ามาเนี่ยนะครับได้ไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่เราสู้ได้แต่เราสู้ได้แบบค่อยเป็นค่อยไปใช้ความอดทนไปนะครับเพราะอย่างไรเนี่ยเขาเรียกว่าช่วงแรกบางทีได้รับข่าวที่ผมบอกไงข่าวไม่ดีข่าวแดนไกลเข้ามา เราตื่นเต้นตกใจนะรีบตั้งสติดึงกลับมา แล้วลุยสู้ไปเต็มที่ตามเกมและตามความสามารถตามความถนัดของเราอ่ะเรียกสู้ถึกๆนะลุยแบบเหนื่อยเต็มที่เต็มกำลังเนี่ยแล้วเดี๋ยวมันจะได้รับผลตอบรับกลับมาดีนะแต่บางลัคนาเนี่ยพอดาวเดินมาเงี้ยมีแต่เสียกับเสียนะแต่นี้ไม่ใช่เขาเรียกว่าเสียช่วงแรกเสียช่วงต้นเท่านั้นเอง ที่มามีเรื่องอะไรอีก เรื่องอย่างคนที่มีเพื่อนนะครับอยู่ต่างประเทศอยู่แดนไกล มีครอบครัวที่ห่างหายกันไปนานเหลือเกินนะจากกันไปนาน ครอบครัวเหล่านั้นเพื่อนเหล่านั้นก็กลับมาหาไงกลับมาหาไม่ได้กลับมาหาธรรมดากลับมาอยู่ด้วยในระยะเวลาช่วงจังหวะหนึ่ง นะพอกลับมาอยู่ด้วยในช่วงจังหวะหนึ่งเนี่ยนะครับจะยาวจะสั้นก็แล้วแต่ แต่ว่าช่วงแรกๆเนี่ยนะก็คือช่วงจังหวะตั้งแต่วันที่28กันยายน จนถึงวันที่8พฤศจิกายน เราจะรู้สึกอึดอัดไงมันจึงเป็นช่วงจังหวะนะครับที่ต้องปรับตัวหน่อยไม่งั้นถ้าไม่ปรับตัวเนี่ยเดี๋ยวจะมา เขาเรียกอะไรโกรธจะมาหงุดหงิดจะมาทะเลาะใส่กันคนที่กลับมาช่วงแรกมาถึงเขาก็คิดถึงเขาก็เหนื่อยเขาก็อยากพัก แต่เราก็เหนื่อยจากงานนะครับเหนื่อยจากการบริหารสินทรัพย์อะไรต่างๆของตัวเองพอเขากลับมา กลายเป็นมาทะเลาะกันนะเกิดขึ้นอารมณ์แบบนี้เพราะนั้นต้องมองไว้ว่ามันเป็นช่วงจังหวะสั้นๆประมาณสัก 40 วันนะถ้าสมมติใครมีโอกาสที่จะมีญาติมีพี่น้องมีเพื่อนต่างๆมาขออาศัยมาขออยู่ด้วยเนี่ยก็ต้องปล่อยวางนะทำใจไปทำใจไปในช่วงจังหวะเหล่านั้นมันจะผ่านพ้นไปนะครับเพราะว่า ดาวมันเดินมาเดินผิดปกตินะเราไปโทษดาวเราไม่ต้องไปโทษเพื่อนเราหรือพี่น้องเราแล้วกัน นะในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ ดาวเนี่ยที่พอถอยกลับมาปุ๊บในบางกรณีไม่ต้องมาอยู่กับเราก็ได้นะโทรมาทางไกลเลยนะเฮ้ยยืมเงินหน่อยช่วยเหลือหน่อยช่วงนี้ตึงจัด นะครับเพราะว่าพี่น้องเราช่วงนี้นะหรือว่าเพื่อนเราหรือว่าคนรอบตัวเราเนี่ยโอ้เงินเบามากนะเงินแบบในกระเป๋าอ่ะเบาเลยเบาหวองเลย ทีนี้พอเขาเบาเขาเห็นว่าเรามีถูกไหมพอเขาเห็นว่าเรามีเขาก็ไม่รู้จะไปพึ่งใคร มาพึ่งเรานะครับ มังกรเอง ถ้าเรามีนะถ้าเราช่วยเหลือเขาได้เราก็ช่วยเหลือเขาไปไม่ได้มากหรอกในช่วงจังหวะที่ เขามาขอพึ่งเราเนี่ยนะครับเงินเนี่ยเขามาขอไม่ได้เยอะหรอกเขาแค่ขอพอให้เหมือนต่อชีวิตซึ่งกันและกันไปได้ นะถ้าเรามีโอกาสช่วยเหลือเขาได้เราคิดว่าเรามีนะเราก็ช่วยเหลือเขาไปมันจะเป็นในลักษณะแบบเนี้ยนะอารมณ์ทางด้านว่ามายืมตังมาโทรมาของยืมเงินอะไรแบบนี้เราก็ช่วยได้ช่วยไปนะคิดว่าให้ไปได้ให้ไปก็ได้นะแต่ถ้ามาในกรณีว่าจะมา ค้ำประกันหรืออะไรในลักษณะแบบนั้นน่ะยังมองว่าไม่ควรนะบางทีแบบบางสิ่งบางอย่างถ้าไม่จำเป็นก็บอกเขาไปว่าเฮ้ยยังไม่ต้องรีบซื้อก็ได้ยังไม่พร้อมนี่ไม่ต้องมาหาตัวค้ำนะยังไม่เรามังกรเนี่ยยังไม่สมควรช่วยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นของปัญหาที่จะเกิดตามมาในอนาคตไอ้ช่วงแรกๆถ้าเขามาให้เราค้ำประกันเนี่ยโอเคเขาผ่อนได้สบายสบายลุยได้แต่เดี๋ยวพอเข้าสู่ปี 2565 นะ พอเข้าสู่ปี 2565 เนี่ยเดี๋ยวจะเริ่มละเฮ้ยเดี๋ยว ติดขัดนะบางทีก็ไป66นะปี65 66เนี่ยมันจะติดขัดในระยะยาวถ้าใครมาขอความช่วยเหลือให้เราเนี่ยเราบางทีเห็นว่าเงินมันก้อนเล็ก โอเคแหละเงินก้อนเล็กเราช่วยได้แต่ถ้าพอค้ำไปปุ๊บเนี่ยเดี๋ยว มันก้อนเล็กของเราแต่ไปเป็นก้อนใหญ่ของ คนที่เขาเข้ามาหาเรา นะเดี๋ยวต่อไปจะกลายเป็นปัญหายาวๆเกิดขึ้นแล้วนะเขาเรียกว่า ช่วยตอนนี้แต่ไปเหนื่อยตอนหน้านะอารมณ์ประมาณนี้อันนี้ก็ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นในช่วงจังหวะที่ ดาวพระพฤหัสเนี่ยนะครับโคจรเข้ามาอย่างที่กล่าวไปนะข้อดีก็คือว่าโอเคถ้ามันมีเรื่องงานเข้ามา เราบริหารจัดการเราอดทนไปสักระยะหนึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยความอดทนของเราเนี่ยจะส่งเสริมนะผลงานให้เราเนี่ยนะครับดียิ่งขึ้นไปแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆนะที่พูดมาตั้งแต่ต้นอันนั้นระวังในทุกๆเรื่องเลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Channel ครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันให้กับทางผมแล้วก็ทีมงานด้วย ขอบารมีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ทั้งหลาย ช่วยคุ้มภัยให้กับทุกๆลัคนาราศีมีแต่ความร่มเย็นสดชื่นเจริญรุ่งเรืองตลอดทั้งปี 2564 นี้ครับ